ให้ฉันสักคนได้ไหมส่งความรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Chat Live Music
Chat Live Music พบกับตองค่ะ
สันครับ
พบกับเราสองคน ที่นี่เวลา
เดิม มองหน้าผมทำไมครับ
หล่อ
อ๋ออย่าพูดอย่างนั้นแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆมาให้ผมดูแน่เลยวันนี้
พบกับตองเคยมีอะไรที่ไม่ดีไม่เด็ดไหมคะ
วงดนตรี ต้องเอาเด็ดๆนะครับ
วันนี้พูดคำเดียว
ว่า
เด็ด
อ่า ผมอยากรู้แล้วดิไอ้วงดนตรีที่มาเนี่ยเป็นยังไง
ได้ดู YouTube บ้างไหม
YouTube เหรอครับไม่ได้แตะนะครับ
YouTube เชยบอกตรงว่าเชยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้มีวงดนตรีอยู่วงหนึ่ง
ครับผม
ดังมาก
ดังมากเลยใช่ไหม
มากค่ะ
ท่านผู้ชมดูฟังนะครับว่าจากนักดนตรีที่มาในวันนี้ว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับ
ดังมากค่ะ
อ่าครับ
เขาเป็นวงที่มีนักร้องหนึ่งคน และมือกีตาร์อีกหนึ่งคน
อ่ะ อือหือท่านผู้ชมอยากรู้เลยสิว่าเป็นใคร
อ่าลงเพลงสองวันหนึ่งล้านวิว
กี่วิว โอ้โหหนึ่งล้านวิวเลยครับ
อยากเจอไหม
อยากเจอนะครับตอนนี้
อยากเจอไหมคะงั้นเดี๋ยวไปพบกับเขากันเลยค่ะ กับวงเฮิร์นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ อ่า
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
แมนร้องนำครับผม
น็อปมือกีตาร์ครับ
อ่า
โหเนี่ยตองอ่ะเข้าไปดู YouTube มาวันก่อน ทีนี้เนี่ยก็เลยได้ข่าวแว่วๆอ่ะ ว่าลงไปสองวันหนึ่งล้านวิว จริงป่ะคะ
ครับผมก็พอดีมีเพื่อนนะครับเขามาโพสต์ในเฟซว่าเฮ้ยเพลงที่ปล่อยไปได้ล้านวิวแล้วอะไรเงี้ยก็
โอ้โห
ดีใจครับก็มีคนฟังเยอะขนาดนี้
ดีใจแทนเลยนะลงไปครับเดียวหนึ่งล้านวิวใช่ครับ
เพราะว่าไม่เคยมี
แล้วก็นักดนตรีที่มาก็คือว่า น้อยคนนะครับที่แบบจะเป็นอย่างเงี้ยครับแบบว่าสองวันเนี่ย
แล้วตอนแรกนี่แบบร้องกันจริงจังเลยหรือว่าแค่ทำเล่นๆออกไป
ก็คือมันเป็นเพลงที่ว่าเราแต่งเก็บไว้กันมาเรื่อยๆอะครับแล้วก็เลย
ครับผม
ลองลองปล่อยไปเล่นๆกันดูครับก็ไม่คิดว่าจะมีคนเขาแบบติดตามกันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
โหแล้วพอล้านวิวขนาดนี้แล้วเนี่ย มีค่ายแบบใหญ่ๆติดต่อบ้างไหม
อ่า
อ๋อตอนนี้ก็มีมีครับตอนนี้มี Big Room ครับเขาติดต่อเข้ามาครับก็
บิ๊กลุมนะครับท่านผู้ชม
วิกลูมเลยนะคะ
อ่าบิ๊กลุมนะครับเป็นค่ายที่ใหญ่มากครับ
ก็ดีใจครับว่า มีค่ายติดต่อเข้ามาอะไรอย่างนี้
อืมครับ แล้วเราขอถามเลยดีกว่า ผมปลื้มมากเลยเพราะว่าอย่างอย่างที่ตองชวนมานี่คือว่าวงเด็ดๆทั้งนั้นนะเด็ดจริงจริงครับเดี๋ยวถามว่าความเป็นมาดีกว่าของวงนี้อ่าครับ
เด็ดอ่ะ รู้จักกันได้ยังไงสองคน
ก็พอดีผมกับน็อปนี่เรียนกันมหาลัยเดียวกันนะครับก็
ครับผม
ตอนเรียนก็เราเรียนกันคนละคณะครับไปเจอน็อปเขาเล่นกีตาร์อยู่แล้วครับส่วนผมเนี่ยไม่มีวง
ไม่มีวง
ไม่มีวงไม่มีใครครบเออไม่มี
ครับ ไม่มีเลย ก็ไปไปเจอน็อปเขาแล้วเลยไปขอร่วมแจมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแล้วพี่นกก็รับง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอคะ
อืม เพราะอะไรครับมีนี่มีข้อดีครับมีข้อดีป่ะครับ
แมน แมนนี่เป็นคนเสียงดีครับ
เสียงดีค่ะ
ร้องเพลงเพราะ
คืนนี้เราให้ตังค์กันก่อน
อ๋อมีนี่มียัดนะ
โอ้ใต้โต๊ะ
เอาไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ก็เลยรับเขาเข้ามาอะไรอย่างนี้นะก็เลยกันเป็นวงเดียวกัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ ตองมีอะไรจะถามเห็น
ชื่อวงอะ วงเพลิน อยากรู้จังเลยอะสันอยากรู้เหมือนตองไหม
อืม ผมก็อยากรู้ครับ
วงเพลินนี่มาได้ยังไงคะ
ก็
มัน
ตอนที่ว่า
ตั้งมายังไงอ่า
ตอนที่เรา เล่นพอเริ่มแบบเล่นด้วยกันมาประมาณปีนึงครับก็เริ่มมีไปเล่นที่ตามร้าน ดื่มเล่นอะไรเงี้ยครับเที่ยวเล่นก็ เราก็ต้องเลยคิดจะตั้งชื่อวงกันก็
อ่าครับผม
มาคุยว่าเฮ้ยนี่เราก็เริ่มเล่นกันแบบว่าตอนแรกจากเล่นกันเอาแบบ ฟังเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เฮ้ย ฉุกใจว่าเพลินก็เลยตั้งชื่อวงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ง่ายๆเลย
ง่ายเลยชื่อวงชื่อ
วงเพลิน
ง่ายๆครับ
วงว่าชื่อวงเพลิน
แล้วก็ซิงเกิลที่
ออกมา
ใช่
ให้เขาบอก
หลายๆคนรู้จักกัน
นะให้เขาบอกให้เขาบอกเองดีกว่าชื่อชื่อซิงเกิลอะไรครับ
ชื่อซิงเกิลอะไรคะ
ลึกสุดใจครับ
ลึกสุดใจนะครับท่านผู้ชม
ลึกมาก แล้วซิงเกิลนี้เนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไรใช่ไหม
แรงบันดาลใจยังไงอ่ะ
ก็ แต่งมาจากเรื่อง
เอ๊ะ หรือเคยอกหัก เอ๊ะ
เอ๊ะอย่าเพิ่งมาหยอกเอ๊ะเดี๋ยวเราพูดก่อนดีกว่าอะไรครับ
ครับก็มันเป็นเรื่องแบบตอนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเรื่องที่เราผ่านที่เคยเจอมาอะไรเงี้ยครับเลยเอาลอง
อย่าเพิ่งร้องค่ะ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
เดี๋ยวไปไหนช่วงนะผมควักผมควักมา
ครับก็ ก็ครับก็เลยเอามาแต่งกันเป็นเพลงอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
ได้มาเป็นเพลงนี้ก็เลยลองปล่อย
อืมรู้สึกใจจริง
ก็ รู้กันแล้วนะคะ เรื่องชื่อวงก็รู้แล้วที่มาของเพลงก็รู้แล้ว
ครับผม ก็รู้แล้ว
ทีนี้ก็คงมีอีกหนึ่งคำถามที่ผู้คนทางบ้านทุกคนเนี่ยทั้งแฟนคลับ ทั้งแฟนเพจ
เพจ
อุ้ยรอคอยใช่ไหม
ไอจี เฟซบุ๊กได้หมด
โอ้แน่ๆเลยก็คือเรื่องปัญหาหัวใจ
ท่านผู้ชมฟังไว้ดีนะครับวงสองวงนี้นะฮะเรื่องปัญหาหัวใจนะฮะหน้าตาดีๆอย่างนี้เนี่ยอ่า
อยากรู้ไหมคะ เอาคนแรกก่อนเลยเอาพี่น็อตดีกว่า
พี่น้องพี่ว่า
ค่ะ พี่น็อตได้แบบเรื่องหัวใจเนี่ยมีคุยกับใครไปบ้างไหมคะ
ก็มีคุยครับ คุยกับเพื่อนที่มหาลัยอย่างเงี้ยครับ
อัน
เอ๊ะ
อืม
ใช่เพื่อนเปล่า
ใช่เพื่อนนะครับเพื่อนเพื่อนสนิทแนบแนบอย่างนั้นป่ะฮะ
คงคงไม่คงไม่ใช่เพื่อนนะครับเพราะว่า
อ่า
ได้ข่าวว่าไปทานข้าวกันไม่ได้บอกผมด้วย
แม
อ่านี่นี่ใช่เพื่อนใช่ไหมเนี่ยใช่เพื่อนใช่ไหม
่ แล้วต่อไปก็คงเป็นพี่แมนค่ะ
ครับผม
ต้องได้ข่าวมาจากหน้าหนังสือพิมพ์เลย
อืม
เห็นควงกับสาวผมสั้น เอ๊ะ จริงปะคะ
อ๋ออันนั้นคือเขาเป็นเพื่อนผมตั้งแต่ตอนเรียนโรงเรียนเก่าอะครับเป็นเพื่อนมาตั้งแต่นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปคบอะไรครับก็เป็นเพื่อนก็ข่าวเขาก็ เขียนไปเรื่อย
อ๋อข่าวก็บอก
โห งั้นก็ แฟนๆก็คงโล่งอกเลยพี่แมนโสด
แฟนเพลงคงต้องบอกใช่ครับคือยังไม่มีใครใช่ไหมครับสองคนนี้
แต่ พี่น็อปนี่ก็ยังมีเพื่อนกินข้าวเออ
อืม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากฟังเพลงจากพี่ๆเขากันไหม
อยากฟังบ้างครับท่านผู้ชมอ่า
สัญญาฟังสิ
อยากครับยังไม่เคยได้ฟังเลยครับ
งั้นเดี๋ยวนะให้เขาเล่นเพลงให้ฟัง
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงจากเขากันเลยค่ะกับเพลงลึกสุดใจค่ะ
สุดใจ
ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ที่ได้ทำให้เราเลิกรา ไม่อาจจะคืนย้อนมา เวลาของเราหมดแล้ว แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา แต่ในใจยังมีเรื่องราว ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงลึกสุดใจ
สุดใจนะครับเป็นไงครับตองพร้อมไหม
พอมาก
ใช่ครับไม่ผิดหวังนะครับที่เอามาวันนี้อ่า
ใช่ก็บอกแล้วว่าเด็ด
เด็ดจริงครับแล้ววันนี้เอ้าถือตุ๊กถือตุ๊กตาหมีมาทำอะไรครับ
เห็นไหม สีแดงด้วย
ใช่
อันนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ร่วมสนุกกับเรา เราได้จากไหนเอ่ย
วงเพลินนะครับ
ครับ
ค่ะเพียงแค่ท่านผู้ชมนะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่ แปด เจ็ด เก้า เก้า เก้าเก้า
เก้าเก้านะครับ
ค่ะตอบว่าวงเพลินเนี่ยมีเพลงอะไรที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับผม
มีหนึ่งตัวสำหรับผู้ชมเพียงหนึ่งท่านและ
หนึ่งสายแรกเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะส่งกันมาเยอะๆนะคะมาลุ้นรับตุ๊กตาหมีจากวงเพลินกันค่ะ
ใช่ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ
เราก็ให้พี่แมนกับพี่น้อฟฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยละกันค่ะ
ครับผมขอซิงเกิลใหม่ๆอ่ะ
ก็เร็วๆนี้จะได้มีอัลบั้มกับค่าย Big Room ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็อยากให้ ทุกคนช่วยกันติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผมน็อตครับ
ค่ะแล้วพี่น้องล่ะคะ
ก็ฝากติดตามผลงานของเราได้ทาง YouTube นะครับ แล้วก็
ค่ะงั้นวันนี้นะคะเราสี่คนต้องลาไปก่อนค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่ ในรายการ Chat Live Music
แฮปไลท์มิวสิ ก และ
เวลาเดิมนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครั
คร
ะ
บ
ับ
ให้ฉันสักคนได้ไหมส่งความรักฉันมาได้แล้ว โปรดเธอฟังฉันรอมาแสนนาน